ยังของใจอยู่บอกปั๊มครับชัดเจน ฮะ ฮะ ฮะมึงของใจอยู่ไอ้ปูฮะมึงของใจอยู่บอกนิกกี้ ฮะ มึงของใจกับกูอยู่ไหม เดี๋ยวกูจะไปสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติป่ะ ฮะ บอกไปก่อนนะมึงยากูบอกไปก่อนนะมึง แล้วอีดอกใบมึงของใจไว้ ฮะ เพื่อนเผาพริกเผาเกลือลูกน้องโกมุดน่ะว่ามึงหัวแตกแล้วโกมุด มึงเคยพอวะ ถ้ามึงเรื่องมากเลยมึงอยู่ดอนมึงค่อยไปกับกู แล้วโคตรแม่งเป็นไผโกมุดที่กัทนานนท์น่ะ มึงจำนากูไว้เข้าใจไหม คุยเอ้ยบ่ฮอดอยู่เสียมึงอยู่เสีย มึงอย่ามาคุยกับกูหลาย รับรองว่ามันมีดดอกเข้าใจไหมขวดเดี๋ยวกูจะฟาดหัวยังเว้นเข้าใจไหมโกมุดที่กัทนานนท์น่ะ คุยมึงหนีไปไอ้เกตฮอดผัวมึงอะ